สุดยอดเลยบ okay. ้านนี้สี่บอกหกหกโอ้โหเจ้าสบายดีเพื่อนๆสบายดีทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องผ yep. ู้สมพบกับแคบของอินดีเนาะกับบาตุ่นวันนี้มาตึงแฮ่มิ่น้องตึงแฮ่ทีแฮทีปากทางไล บานนี้สิมาเอาแห่ห่างกันได้หลายติบอยู่แห่ทีกัได้เช่นเตา่าเพิ่งตึกแห่ห่างก็บ,บ้านนี้ ตาก rate, hadi, ัะไล่เขาซื้อไปได้ไล่เติบ

Ui đẹp mày, đẹp mày Nghe hàng một thử xem nó Đừng nghe tí to thích pha hàng lai, pha cổng kèng bán hông ui, xoay ngon thấy đấy ui, thử xoay bán ngâm ngam lên cái này อันนี้เป็นป้อมเนาะไปเข้าสมัยฝรั่งขเขหติตรไ้เป็นทางเดินทางแรนเหือโอ้เด็กโตดิมาตึกบ้านนี่น้ำเลีเ้ยงละชุดหยอดเลยบ้านนี่สี่บอกหกหกเรื่องหก โต๊ะมาข่งล่โต๊ะมานี่อรทกโตะบ่อันนี้น่ะบ่ค่อยพตาดต้องเดี๋ยวนี่นยนต้อ chiên <laughs> tàu nó chiên <laughs> tụm chiên bạp thai <laughs> nhé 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 ถือดีขนาดต่างรลาพี่น้องนี่หัวนั่นนี่แสดงว่าถือแน่นอนปุฟูนมตัวสตัวี้องเหน่แตัมุดขึ้นป่านี่ชี่งนีุ้ๆ ถูกนยเซักไปเครื่องตูเลยก็มีจะว่ามันไปดูบัดจอก แันแหี้ยวทีอยู่นี่แห้งเมึงห้างกระยูน้ำกอดดั่งมันนะนอโอ้เต้าปี๊ตัวใหญ่เลยครับใจแล้วเบก <c oughs> ชุม่มไปใส่ก็ นอีอเอลยหาทึบลย้ออกแล้วล็กนำขางฟอมนี่ังคับน้นี่นะขมไดไมายไผ่เลนส่วนบ่ส่วนบ่ เหมือนขาดไปเลยมองๆเขาเป็นไงน,นึกๆหัวเจ้าเหี้ยเจ้าเหียลึกๆๆจับหนึ่งดีไห ป่าคนเนาะตั้งแต่พึ่มาผมถึงได้เนี่ย โอ้เจ็บแอวเจ็บแอวขึ้นมาทันทีเนาะตอนนี้หลังจากเกิดอุบัติเหตุน้อยหนึ่งกาบุวันน้อยและนักเติบเนาะแอวเกือบหักตรงไงนี่โอ้โหเด็กโตเด็กโตอ๋อาบบนี่นะอ๋อโตขาสูบคุณข่า เงอย่นี้งกูมูห่อกี่กนอกนเพื่อสิได้มาในป่านี่ก็แอวเกืบหักเล็กใช่ตัวนึงเงเอออย่อนี่โอ้ถึดดีนดเลาะมากทั้งน,นี้ในป่ามันระมาชุดยอดแล้วนี่ สุดยอดสุดยอดตรงวนี้ตร้ทุงหนึ่งต่างหากเนาะทุงต่างหากนะเนาะทุงปิ่นทุงตายตรงนี้ไปกลับไปใส่น้ำกันก่อนเลาะวัดหนึ่งสองท้งป่าเขาป่าตายเขาแยกไว้ทางนี้เส้นตุ่นเส้นเตาพุนตึกต่อ ส่วนทีมงานเขาหาปลาหน่อยไปซึสีก่อนเนาะอุปกรณ์ปลายายเขายังบรรทันได้สำเร็จน,นั่นก็คือเฮเนาะ

คือว่าได้แล้เติมเนาะมาแบ่งให้เขาแบ่งให้หมูเนาะมาผอมหมูเป็นมาตะเวียงนะพี่นะ้องหมูเฮียนน้ำกันเป็นคอมื่อปิ้งเป็นสี่ซื่อไปเลยแต่ว่าบ่ขายให่เซี่ยว,ยว,ยวได้แบ่งให้เพื่อนได้ซะขอ,อันได้ถ่ายเพป็นเขาไปซ่องเมืองสาวนะมีสาวอยู่ในหันนะไปผ่ออัน เขาคาป่าซ้เรล่าเมื่อไร่ะบาดนี่ค่าแล้วพี่น่องเจ้าเราตรนี้จบคลิปเพียงานี้เนาะพบกันไม่คลิปหนาเจ้าสบายดี